ตั้งแต่ตัวบ้างแล้วกันนะคะ
ค่ะ
สามสาวเนี่ยก็คือสองสาวเนี่ยขายออกไปแล้วเรียบร้อยเหลือคนเดียวเลยค่ะน้องสาวพี่เกดกดดันไหมคะเนี่ย
อืมไม่กดดันนะคะ
ทำไมต้องคิดก่อนคะลูกอะ
ก็ไม่นะน้องยังเด็กอยู่
ใช่ยังเด็กอยู่
<laughs> ยังวัยรุ่นยังไม่ถึงช่วงเวลานั้น
ใช่ใช่ไม่ไม่ได้กดดันว่าอุ้ยอยากรีบแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันแค่เป็นเหมือนวัยที่เราก็ก็เริ่มคิดแล้วแหละว่าอุ้ยมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเอ้ยเราคบกันวัยรุ่นมากแบบตั้งแต่เราสิบเก้ายี่สิบสมมตินะเราคิดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยยังไงก็ได้พอเราเริ่มโตขึ้นมันเริ่มแบบว่าเอ้ยมันเริ่มเริ่มเหมือน
เขาเขากลัวหมดเวลาค่ะ
เออกลัวหมดเวลาเห็นพี่เริ่มแบบเอ้ยจะแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยก็มีมีวอกแวกอะค่ะแบบว่าเฮ้ยหรือเราต้องรีบอะ <laughs> แต่แต่ก็รู้ตัวว่าโอ๊ยยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะใช่
ยังมีเวลาหลายปี เออ พี่ๆค่ะมีน้องเข้ามาถามบ้างไหมคะ น้องเข้ามาถามบ้างไหมพอแบบพี่ๆเห็นพี่ๆสละโสดแฟนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเนี่ย
น้องมีแต่แบบว่าแล้วแล้วพี่แล้วพี่จะย้ายออกไปเลยหรือเปล่าพี่จะกลับมาบ้านไหม <laughs> กลัวเหงาอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วถ้าสมมติอย่างนี้คือ่คือยังไงคะสามสาวต้องแยกย้ายกันไปแบบมีบ้านของตัวเองมีครอบครัวตัวเอง
ใช แต่จริงๆก็ เราเราใกล้ชิดกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ได้เจอกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่ได้แบบแต่งแล้วแบบไปไหนไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อยู่ใกล้ๆกันเหมือนเดิม
อืม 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 เออไม่เหงาใช่ไหมฮะไม่กลัวเหงาเนาะพี่เกด
เหงานิดนึงแน่ค่ะ <laughs> แต่ว่า
เป็นน้องสาวขี้เหงา
ขี้เหงาค่ะแต่ว่าก็ก็หนูมีหมาอยู่ที่บ้านไงคะพี่หนูรักหมามากยังไงต้องกลับมาดูหมาอยู่แล้วใช่
อ่า อ่า ไปอยู่ด้วยกัน
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ